สวัสดีครับพี่เปียกครับสวัสดีครับแฟนเพจพี่เปียกแมงเม่าสำราญทุกท่านนะครับ ห่างหายกันมา2สัปดาห์นะครับวันนี้พบกันวันที่23เมษายน2567เวลา 19 นาฬิกานะครับ วันนี้ถือเป็นตอนที่26แล้วนะครับที่เข้ามาไลฟ์สดกับพี่เปียกนะครับมาคุยกันเรื่องของ อ่าน Elliots wave แบบไหนที่ไม่ต้องนับ wave นะครับ อ่านได้ครับใช้ได้แล้วก็ทำงานได้ อ่าน wave เป็นก็เห็นกำไรนะครับวันนี้เข้าตอนที่2นะครับขอซ้ำเป็นหัวเรื่องเดิมนะครับ พี่เปียกยังมีขายหนังสืออยู่นะครับตอนนี้นะครับขายที่เพจแมงเม่าสำราญอย่างเดียวเลย
ครับครับมีสั่ง
<laughs> ตอนนี้นะครับไม่วางจำหน่าย
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ที่ไหน
ไม่ได้วางจำหน่ายที่ไหนนะครับแล้วก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจแมงเม่าสำราญนะครับ
นะครับ
ที่ Line ID
ID Line นี่เลยนะฮะสแกน
ที่ Line ID Line แอป
ครับ
PPMM สำราญนะครับ
ครับ
หรือจะสแกนก็ได้
QR code นี้สแกนได้แล้วนะฮะอันนี้ทดสอบมาแล้วใช้ได้ครับพี่
อืม
ครับ เราเห็นพี่เปียกเขาจะมี เจอเหตุการณ์สำคัญสำคัญในตลาดนะฮะก็จะหยิบยกเอาเนื้อหาที่เขียนอยู่ในหนังสือเนี่ยนะครับเอามาโพสต์ใน เพจของว่าสัปดาห์นี้นะครับติดตามได้ นะฮะทำอยู่
ใช่
ตลอดใช่ไหมพี่เปียก
ทำให้ทุกวันเลย เพราะว่าในตลาดหุ้นมันมีเรื่องเกิดเยอะมากแล้วแต่เราจะหยิบอะไรมาเล่นเนาะ
<laughs> นะ นั่นนะครับนะแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องมันมีความหมาย แล้วก็เป็นตัวอธิบายแล้วก็พยากรณ์ข้างหน้าได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นจากเราเห็นสัญญาณนี้ใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่ใช่
เป็นใน เรื่องของถ้ากลับมาเรื่องของตัว Elliots wave เนี่ย หัวใจหลักก็คือทฤษฎีดาวนะครับที่มีระบบ1ฐาน2หยักนะครับ ที่เป็นแนวโน้มขึ้นนะครับแล้วก็มีพักตัว เมื่อต่อเวฟขึ้นไปเลยได้อีกคลื่นหนึ่งก็จะเป็นแนวโน้มที่จะเป็นแนวโน้มคลื่น ขาขึ้นอย่างต่อเนื่อง อย่างนี้นะครับ โครงสร้างของการต่อคลื่นเนี่ยมันสามารถที่จะนำเอา RSI เนี่ยเอามาใช้ในการวัดโครงสร้างของการพักตัวแล้วก็ไปต่อจนกระทั่งถึงเรื่องของการจบเวฟจบรอบนะครับ การใช้เทคนิคนี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อจาก ล่างสุดนะฮะแล้วเพื่อไปขายบนสุดนะฮะ มันมีความเสี่ยงในตลาดค่อนข้างสูงเทคนิคที่ดีที่สุดก็คือเล่นกันเป็นรอบๆจบให้เป็นรอบๆนะครับ พอจบรอบเสร็จเรารู้ว่าราคาจบรอบ RSI จบรอบให้เห็นนะครับเข้ารอบกันใหม่หาจุดเริ่มต้นเข้ารอบกันใหม่ต่อรอบกับเขาในรอบที่2เราก็สามารถจะเข้ารอบของเขาแล้วก็พาให้จุดเริ่มต้นของเรากับจุดสิ้น จุดปลายทางที่เขาจะไปถึงจุดสุดทางของเขาเนี่ย สามารถที่จะ ไปที่ถึงจุดเดียวกันนะครับโดยที่ความเสี่ยงน้อยลงนะครับ ด้วยโครงสร้างที่ของคุณวิลเดอร์นะครับที่ทำไว้ RSI ที่เป็นโครงสร้างที่เดิมมี overbought กับ oversold นะครับ เอามาพัฒนาให้มันมีเป็นโซนนอกเหนือจาก overbought กับ oversold แล้วจะมีโซนอ่อนแอโซน sideway โซนแข็งแรง โซนนี้ทำให้เราเห็นในรูปแบบของการเชื่อมต่อ wave นะครับเป็นรูปของตัวสะพาน จุดเข้าจุดเริ่มต้น จุด confirm จุด profit run แล้วก็จุดจบ wave ราคาก็เป็นส่วนของราคา แต่ว่าโครงสร้างของ RSI เนี่ยทำให้รู้ว่าตอนนี้เริ่มจบ wave แล้วเริ่มจะต่อ wave ใหม่แล้วนะครับ ส่วนราคาก็จะมีโครงสร้างที่เห็นเอาเส้นค่าเฉลี่ย 200 เป็นตัวตั้ง ที่ลงมาจากใต้เส้นค่าเฉลี่ย 200 แล้วพยายามขึ้นไต่ขึ้นเหนือระดับ แต่ว่ายังอยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ย 200 ทรงนี้ถือเป็นทรงอ่อนแอ ผมเรียกระดับนี้ว่าเป็นระดับหนอน โครงสร้างไหนที่เป็นระดับหนอนเนี่ย โครงสร้างนั้นจะมีความอ่อนแอ ใครเข้าจุดเริ่มต้น ได้บริเวณแถวนี้ทำกำไรระยะสั้น เพราะว่าโครงสร้างของ wave 3ชุดนี้จะอ่อนแอนะครับ ถ้าโชคดีเขาจะมีการต่อ wave ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะฮะมันจะเป็นทรงที่เป็นแข็งแรง ตรงนี้มันจะมักจะมี wave 3แล้วก็ wave 3แบบ X10 นะครับ อยู่ในระบบนี้นะครับ สามารถจะตาม wave แล้วก็ไปทำ profit run คำใหญ่นะกับชุดของ wave ชุดที่ 2 ผมเรียกระยะนี้ว่าระยะดักแด้นะครับ จบดักแด้อาจจะจบเลยก็ได้ หรืออาจจะมีอีกชั้นหนึ่งนะครับ อีกชุดหนึ่งนะขึ้นไปเป็นระดับของผีเสื้อ ชุดนี้ก็มี wave 3ที่อ่อนแอเหมือนกันนะ เพราะว่าส่วนใหญ่มันจะมีภาพของการรินขายแล้วก็ระบายของขายตามทฤษฎีของคุณไวคอฟนะครับนะ ถ้าเขาจบรอบทั้งหมดแล้วเนี่ย มันจะมีการพักตัวใหญ่ แล้วทุกอย่างมันจะกลับมาวนเวียนเป็นหนอน เป็นดักแด้เป็นผีเสื้ออย่างเงี้ยครับวัฏจักรจะเป็นวนเวียนไปอย่างนี้ จับรอบให้ได้ จับโครงสร้างให้ได้ แล้วเราก็จะสามารถทำกำไรได้นะครับ ในโครงสร้างของคุณไวคอฟเนี่ยครับผมนำมาใช้ในโครงสร้างที่เป็น หลักๆนะที่เป็นจุดของการสะสมนะครับ สะสมด้านล่างหรือระบายของด้านบนเนี่ย โครงสร้างแบบนี้มันจะเป็นโครงสร้างที่เราสังเกตได้ ว่าขณะนี้มันจบรอบแล้วหรือยังนะครับ ผมมาดูตลาดหุ้นไทยนะครับ ผ่านทางโครงสร้างของ wave ให้เห็นเลยแล้วกันนะครับ ตามมาตั้งแต่วันที่2เรายังเล่นอยู่ในกรอบแถว 1,380 ถึง 1,404 นะครับ คือโครงสร้างชุดนี้ เราบอกว่ามันต้องเบรกเท่านั้น ซึ่ง2วันนี้วันที่ 9 กับวันที่ 10เนี่ยนะครับเขาเบรกกันไปเสร็จเรียบร้อย เหมือนกับโครงสร้างนี้จะวิ่งแล้วนะครับ มีแรงซื้อตั้ง9,000นะครับ2วันนี้รวมกันแล้วเราได้ 9,000 โครงสร้างของ 9,000 เนี่ยยังไงซะถ้ามันไม่ขายออกนะ ก็มีโอกาสที่เราจะไปต่อ แล้วก็เป็นหุ้นสัญญาณของการกลับตัวของตลาดได้เลยนะครับ โครงสร้างของตัวคุณไวคอฟนะก็ โพวายว่าน่าจะใช่นะฮะเพราะฉะนั้น มันก็มีความหวังในโครงสร้างของการกลับตัวนะครับ พอมาถึงไอ้ แถววันถัดไปนะฮะสัก2วันกับมีสัญญาณขายลงมาเกินไอ้ 9,000 ที่ซื้อเข้ากลับเข้าไปนะครับ ชุดนี้ถามว่ายังมีความหวังอะไรอยู่ได้บ้างไหมบอกชุดนี้ยังมีความหวังเป็นการ retest สุดท้ายนะครับ รอบนี้ถือเป็นรอบสุดท้ายในการทำ retest นะครับชุดนี้ถือว่าหลุดกรอบลงมาแล้วเพราะฉะนั้นการเด้งกลับชุดนี้นะไปได้สูงสุด ก็ผมว่าแถวๆประมาณแถวๆไม่เกินแนวต้าน แถวๆ 1,358 ถึง 1,370 1,370 ย่านนี้นะครับจะต้องมีการพักตัวแล้วชุดพักตัวที่ดีที่สุด ของการพักตัวแล้วก็คือไม่หลุดแนวลิสต์สุดท้ายก็คือ 1,343 ขณะนี้เราให้ 1,343 เป็นหัวใจ ของ ทางขึ้นเป็นแนวสุดท้ายของการขึ้นแล้วนะฮะ ถือหลุดกรอบมาแล้วแล้วก็ไม่สามารถจะกลับขึ้นไปในกรอบได้ ถือว่าอาจจะมีทางลง อาจจะมี Sell in May <laughs> ในเดือนพฤษภาได้ถ้าหากว่าลงนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อ เรา เห็นมุมโอกาสสุดท้ายของการลอง ภาพของการลองของ CDM นะฮะ เราจึงวางโครงสร้างของการพักตัวไว้อยู่ย่านนี้นะแถว825หรือ820ย่านนี้นะครับ ถ้าไม่หลุดหรือว่า ไม่ถ้าไม่หลุด820ลงมาหรือหลุดแล้วเรากลับขึ้นไปยืนได้อย่างรวดเร็ว820จะเป็นแนวรองที่สามารถจะลองกลับไปได้ถึงประมาณ40จุดนะครับแต่เล่นได้ประมาณสัก 3-4 รอบเนี่ยนะครับชุดเนี้ยวางโครงสร้างให้เล่นกินรอบประมาณแถวๆ10 ถึง 15 จุดเนี่ยก็ จะเห็นการพักตัวใหญ่ชุดหนึ่งนะเพราะเนื่องจากเขามีการกระแทก หัวใจของการทำไซด์เวย์เนี่ยนะหัวก็ทดสอบท้ายก็ทดสอบแล้วเนี่ยตอนนี้คำตอบมันจะอยู่ที่ต่อจากนี้เท่านั้นนะครับว่าถ้าหลุดจากนี้ไปก็คือลงนะครับ หรือขึ้นไปได้ มีโอกาสที่จะข้ามก็ แนวโน้มก็จะเป็นแนวโน้มจะเปลี่ยนแนวโน้มเป็นแนวโน้มขาขึ้นได้นะครับ Sell in May จะเกิดขึ้นหรือเกิดขึ้นไม่เกิดขึ้นเนี่ยอยู่ที่โครงสร้างแค่นี้เองฮะในการมองแค่จุดแค่นี้เองครับพี่เปียก ผมส่อง fund flow ว่ามันจะมีโอกาสที่จะมีสัญญาณกลับตัวไหมจะมีเงินเข้าอีกรอบหนึ่งไหมหลังจากที่ทดสอบมาแล้ว 9,000 เข้ามา บวก 9,000 ขายไปเกิน 9,000 มันจะกลับมาอีกไหมเนี่ยผมโฟกัสที่ตรงสัญญาณของ ชุด A นะครับ มามองกันว่าหุ้นชุด A ที่อยู่ปัจจุบันตัวนี้มันเป็นหนอนหรือมันเป็นดักแด้สักกี่ตัวหรือว่าเป็นโบยบินหรือจบรอบไปแล้วสักกี่ตัวนะครับผมจะพาไปดูนะครับ โครงสร้างของการจบ wave เนี่ยไม่ต้อง ไปนับ wave ที่เล่าให้ฟังนะครับเนี่ยพอจบ wave แล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะเฉลยเองครับว่ามันจบ wave กี่ wave มันไปได้ wave 3แล้วจบแค่นี้หรือว่าไปถึง wave 5ไม่ต้องไปเสียเวลานับ wave อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ให้ดูกันนะ Advance ที่มาจาก ชุด มาจากหนอนนะฮะแล้วก็ take ตัวขึ้นไปเป็นดักแด้ ยาวๆเลยนะครับ เป็น wave 3 X แบบ X10 ด้วยนะครับเป็น X 3แบบ X10 ด้วย ซึ่ง มันจะเฉลยตอนที่มันเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าในระหว่างทางเนี่ยเราเลือกได้นะครับ ว่าเราจะ take กำไรกับเขาเนี่ยบริเวณไหน สักกี่บาทนะหรือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ชุดนี้คือเขาจบแล้วนะฮะเขาจบเป็น wave เป็น wave ขาลงนะฮะอยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ย200 แล้วก็ยังไม่ได้สร้างโครงสร้างที่เป็นหนอนขึ้นกลับขึ้นไป เพราะฉะนั้นนี่เขายังเป็นโครงสร้างที่เตรียมสร้างหนอนนะครับ แนวรับ สุดท้ายที่เขายังเป็นโครงสร้างที่มีโอกาสจะกลับเป็นหนอน แล้วก็กลับไปเล่นในกลุ่มของหนอนที่อยู่ในระดับ 194 ถึง 210 ได้เนี่ยนะครับนะชุดนี้ได้เนี่ย แนวรับ 194 ต้องรับอยู่นะครับ แล้วเดี๋ยวบริเวณนี้เขาจะสร้างโครงสร้างที่เป็นโครงสร้างหนอนให้เราเข้าเล่นนะครับ ระยะห่างระหว่างจุดต่อจุดของเขาเนี่ยอยู่ประมาณแถวๆ9 ถึง 10 บาทนะครับ เล่นพอเล่นได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ ให้จำราคานี้ไว้เลยนะครับถ้ามีแรงขายหลุดลงมาต่ำกว่า 194 ก็แปลว่า ตลาดยังไม่กลับ อันนี้กับ Advance ไม่ได้ทำให้ตลาดกลับนะครับ ถ้า 194 รับอยู่ แล้วเรายังเล่นเป็นโครงสร้างหนอนขึ้นไป แปลว่ามีโอกาสตลาดกลับนะครับ BBL ก็เหมือนกันนะฮะ BBL ก็เป็นโครงสร้างที่มาจากหนอนนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็ขึ้นไปยืนเป็นดักแด้ จบดักแด้จบภาพดักแด้แล้วนะครับ ยังต่อเป็นรูปของผีเสื้ออีกระยะหนึ่งนะครับ จนกระทั่งถึงขนาดนี้ก็คือหลุด ใต้เส้นค่าเฉลี่ย 200 ลงมานะครับ ภาพนี้ เหมือนเตรียมตัวจะทำหนอน เดิมเนี่ยเคยจะทำหนอนมารอบนึงแล้วนะฮะแต่ว่าแรงไม่พอนะครับ หลุดลงมาก็เป็นโครงสร้างของขาลงแล้วยังลงต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นชุดนี้ เหนือ 141.50 ผมฟอร์มว่าเรามีโอกาสที่จะได้กำไรประมาณสัก6 ถึง 7 บาทนะพอที่จะเล่นได้ในกรอบของหนอนนะครับ ถ้าใต้เนี้ยไม่การันตีนะแล้วถ้าหลุด 135 ถึง 132 ลงมาในย่านแถวๆนี้เป็น risk ถือว่าเป็น risk นะครับ เป็นทรงที่ยังมีแรงขายกับหุ้นตัว BBL อยู่นะครับ SCC ไม่ต้องยังไม่เป็นรูปไหนเลยนะครับยังเป็นงานทิ้งแล้วทิ้งมาตลอดตั้งแต่ 474 จนกระทั่งถึง 249 นะครับเราให้แนว 249 ตรงนี้นะเป็นแนวสำคัญนะครับ ถ้าหลุดแนวจากนี้เรามีนิวโลก็จะเป็น ยัง risk แล้วยังเป็น risk ยังเป็น risk ต่อนะครับแต่ถ้ายืนได้ 249 นะครับแถวนี้มีอยู่ประมาณ 50 บาท ขึ้นไป จากนี้ได้สูงสุดถ้าอ่านจากตัว wave จากตัวเกมนี้นะครับ ก็ประมาณ100 บาทนะครับอยู่แถวๆประมาณ360 บาท ครับ ก็ดูแล้วกันนะฮะใครมีอยู่นะครับ อีกตัวหนึ่งเป็น AOT เป็น AOT ที่ เป็นทรงที่เป็นขาลงมาสักระยะหนึ่งแล้วแล้วก็ทำโครงสร้างเป็นโครงสร้างของระดับหนอนนะยังเล่นกันอยู่ภายใต้เส้นค่าเฉลี่ย200อย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นชุดนี้เมื่อโครงสร้างของ หนอนถ้าจะให้มันจบ รูปสมบูรณ์ของหนอนก็ต้องทำรูปของสะพานเพราะฉะนั้นชุดนี้ผมว่าโครงสร้างของตรงสะพานเนี่ยผมเสนอแนวรับอยู่ที่แถวๆ62 บาท ถ้าแถวตรงนั้น62 บาทไม่หลุด โครงสร้างของราคาวิ่งต่อนะชน66แถวนี้ก็ อาจจะมีไซด์เวย์นะถ้าข้ามได้ก็สามารถจะไปได้ถึง72 บาทได้โอเคนะครับแต่ว่างานนี้ถ้าหลุด62มาก็แปลว่าเขามีแรงขายต่อนะ sell in May จะเกิดได้นะครับ KBank เป็นอีกตัวหนึ่งที่มาจากขาลงแล้วพยายามจริงๆพยายามทำโครงสร้างของหนอนพยายามจะขึ้น เป็นดักแด้ เกือบจะเป็นแล้วนะถ้าไม่ติดไอ้โครงสร้างของการทิ้งราคาลงมา ในชุดช่วงหนึ่งนะฮะของช่วงราคาหนึ่งนะครับ มันทำให้โครงสร้างนี้เป็นโครงสร้างที่ยังเป็นโครงสร้างที่เตรียมหนอนอยู่เพราะฉะนั้นโครงสร้างที่เตรียมหนอนเนี่ยแนวรับจะอยู่ที่ประมาณ122นะครับ แนวรับชุดนี้สามารถที่จะทำให้โครงสร้างของชุด RSI เนี่ยจะจบเวฟได้ ตรงแนวรับที่115เพราะฉะนั้นเนี่ยสู้2แนวนะครับตรง122กับ115นะครับหลุดจากนี้แปลว่า sell in May เกิดมีโอกาสที่จะมีแรงขายนะใหญ่ใส่ได้ถ้ากลับได้ชุดนี้เป็นโครงสร้างจะจบหนอนได้ก็แถวแนวต้านอยู่แถว132 129ถึง132นะครับเพราะฉะนั้นใครเล่นแถวนี้เล่นได้นะครับรอบละ5 บาท6 บาทนะครับ แล้วตรงนี้เป็นโครงสร้างที่แปลกอย่างหนึ่งคือ KBank เวลาที่ ได้ปันผลมา6 บาทแล้วนะ มีแรงซื้อกลับนะฮะมีแรงซื้อกลับแล้วลงมาเนี่ย ไม่ได้ห่างจาก วันราคาวันปิดมากเท่าไหร่นักแล้วก็กลับไป เท่ากับปันผลฟรีเลยด้วยซ้ำนะครับนะ แต่ว่าแถวนี้ก็จะมีกรอบในการเล่นนะครับ129กับ122เพราะฉะนั้นเนี่ยเล่นก็ได้เป็นกรอบๆนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้ KBank ก็เป็นสัญญาณดีนะครับ หุ้นตัวไหนที่มีสัญญาณของการซื้อกลับหลังจากจ่ายปันผลแล้วเนี่ยเป็นสัญญาณดีนะครับว่า sell in May อาจไม่เกิดนะครับ SCB ก็ อยู่บริเวณนี้ SCB นี่โครงสร้างประมาณรอบละ5บาทนะครับ ชนแนวต้าน107นะครับแนวรับอยู่101ถ้า 101.5 ไม่หลุดนะครับโครงสร้างนี้เป็นโครงสร้างต่อได้เป็นจบ wave ชุดเพื่อที่จะต่อยอดขึ้นไปเป็นดักแด้เหนือเส้นค่าเฉลี่ย200หนึ่งขึ้นไปมีโอกาสที่ตลาดจะพาตลาดกลับได้ครับจุดกับหุ้น SCB ครับ ในหุ้นน้ำมันทั้งหมดเนี่ยก็จะมีตัวปตท.นี่มีความอ่อนแรงมากอ่านจากตัว RSI แล้วสร้างสะพานตลอดนะฮะคือเป็นเว็บอ่อนๆขึ้นไปแล้วก็ไปต่อไม่ได้ก็จบรอบของตัวเองด้วยง่ายๆเลยนะครับไม่ต่อยอดนะครับ ขึ้นไปได้นิดก็ทำสะพานต่อยอดทำสะพานตลอดโครงสร้างทำสะพานถือเป็นโครงสร้างที่ดีผมถือเป็นโครงสร้างที่ดีเป็นโครงสร้างที่เตรียมพร้อมแต่ว่าถ้าหากว่าหลุดโครงสร้างสะพานชุดนี้ลงมาเนี่ยมันหลุดใต้เส้นค่าเฉลี่ย200แล้วกลับไปที่หนอนอย่างเก่าเนี่ย 33.5 ถือเป็นแนวรับสำคัญ นะฮะหลุดแนวรับ 35 มีโอกาสที่ จะเกิด sell in May นะครับ เหนือขึ้นไปได้แล้วก็เล่นต่อได้แล้วถึง36หรือ38หรือ40ได้เลยครับปตท.สผ.เนี่ยเป็นโครงสร้างจริงๆเป็นโครงสร้างที่สวยนะมันโครงสร้างที่เป็นเหมือนกับเตรียมตัวเป็นโครงสร้าง ที่จบมาแล้วนะครับจบขาขึ้นมาแล้วก็พักตัวสร้างหนอนเรียบร้อยนะฮะสร้างระบบหนอนเรียบร้อยเทค แต่ไอ้ตรงนี้นะฮะเป็นตัวที่ engulfing สำคัญโครงสร้างตั้งแต่นี้ไปถึงนี้แล้วบวกกับที่อยู่ข้างบนแล้วกับตรงฝั่งขวาที่ยังไม่รู้เนี่ยนะครับ ประเมินได้จากตรงนี้ครับว่าถ้ารอบนี้นะครับนะไหลกลับเข้ามาแล้วไม่หลุดแนวรับคือ154มีสิทธิ์นะครับที่โครงสร้างนี้อาจจะไปทำลายไอ้ตัว Morning Star หรือเขาเรียกว่าอาถรรพ์หัวค่ำนะครับ อาจจะเป็นขาขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นชุดนี้ วางโครงสร้างไว้ถ้าจะเป็นโครงสร้างที่เป็น evening นะ evening star มีไส้เทียนไว้อย่างนี้นะครับแนวรับ154ไม่หลุด เหนือ ตรงกันข้ามนะครับกับเล่นกลับตัวนี้นะครับเล่นกลับขึ้นไปแล้วเหนือ 161.5 ได้ follow ได้ครับเล่นต่อได้ไปถึง170ครับตัวนี้ครับ ปตท GC ก็เป็นทรงอ่อนแรงนะครับ จบหนอนมาแล้วอันนี้เป็นหนอนอ่อนแรงมาชุดหนึ่งนะครับ เป็นหนอนที่อ่อนแรงแล้วก็สร้างโครงสร้างจะเป็นโครงสร้างหนอนถัดไป ชุดนี้จะไปต่อได้เนี่ย หนึ่งราคาที่37บาทครับต้องรับอยู่นะครับ ถ้ารับไม่อยู่เนี่ยจะเป็นแรงขายใหญ่แล้วก็จะเป็นโครงสร้างที่เป็นอ่อนแออ่อนแออยู่ใต้เป็นหนอนกับเป็นหนอนใหม่อีกทีก็จะไม่สวยโครงสร้างนี้ก็เป็นโครงสร้างที่พร้อมที่จะวิ่งต่อด้านบนได้ถ้า37บาทรับอยู่นะครับ ท็อปนี่ถือเป็นหุ้นตัวดำในหุ้นชุด A นะขณะนี้นะครับเป็นโครงสร้างที่มีโครงสร้างที่พลิ้ว เป็นดักแด้ระดับดักแด้นะครับ ไปได้ชุดหนึ่งแล้วก็กำลังจะพักตัวแต่ถ้าชุดนี้ข้าม59ไปได้นะครับเหนือ58ข้าม59ไปได้ มีลุ้นที่จะไปถึง64นะครับ ให้มันจบโครงสร้างของดักแด้แล้วก็พักตัวใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้น ในกลุ่มนี้ผมโฟกัสที่กลุ่มน้ำมันก็แล้วกันนะฮะสำหรับหุ้นชุด A ที่พอที่จะมีโครงสร้างที่พอจะไปได้ต่อนะครับทั้งทุกตัวเลยนะครับปตทปตทสผ ปตท โดยเฉพาะท็อปที่เป็นทรงที่ค่อนข้างจะแข็งแรงที่สุดนะครับ ฉะนั้น sell in May นี้ให้ดูนะฮะว่าหุ้นตัวไหนปันผลดีๆนะครับแล้วจ่ายปันผลแล้วเขาจะกลับมาซื้ออีกเนี่ย จะไม่มี sell in May นะครับ ถ้าสนใจการลงทุนระยะสั้น ฝึกฝนเรื่องการกำไรระยะสั้น เป้าหมายประมาณ 4-5% ในรอบนะทำให้ได้ปีหนึ่งประมาณ 5 ครั้งเนี่ยผลตอบแทนประมาณ 22% ลองทำกันดูนะฮะลองเข้ามาฝึกกันในนี้นะฮะ ใน พี่ป๊อกแมงเม่าสำราญเนี่ยนะครับ สแกนเข้ามาเป็น Open Chat ครับเข้ามาเรียนรู้กันได้นะครับ ก็ประมาณนี้แหละพี่ครั้งต่อไปก็เจอวันที่30แล้วพี่
โอเค ได้ครับได้ครับ โอเคฝากป๊อกเวลา
ได้
หุ้นแต่ละตัวฝากสรุป ให้นิดนึงนะเพราะว่าเวลาพูดแล้วมันจะลอยไป
ครับพี่ ครับพี่ อ๋อครับพี่
นะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไว้รอบหน้า
ไม่เป็นไรนะ รอบหน้าแล้วกันนะฮะพี่
เออเคยสรุป
ครับแล้วนี้เดี๋ยวฟังซ้ำแล้วกันว่าตัวไหนผมให้ราคาไว้เท่าไหร่นะครับพี่
เออก็สรุปให้เขาหน่อยก็ดี
ครับครับอันนี้ถ้าดูผมเล่นตัวท็อปนะครับสำหรับ
โอเค โอเค
รอบนี้
โอเค
สนใจตัวท็อปครับ สวัสดีครับพี่
ครับ เอาละครับขอบคุณมากครับเรียบร้อยนะครบถ้วนนะ
ครับครับพี่ เรียบร้อยครับขอบคุณแฟนเพจทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ